สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องหาเงินออนไลน์ง่ายๆ Free Money Free Idea วันนี้แอดมี Airdrop มาแนะนำนะคะ Airdrop วันนี้มีชื่อว่า carswap นะคะ เขาแจกคนละ หกหมื่น นะคะ cdx นะ แล้วก็จ่ายเหรียญภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึง สี่สิบแปด นะคะ แต่ที่แอดได้ก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะ ก่อนจะไปเริ่มฟังข้อมูลของเหรียญนะคะ อย่าลืม Subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ๊งๆให้แอดด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้ไม่พลาดทุกเหรียญที่แอดเอามาลงให้นะ ตัวนี้เว็บไซต์ของเขาก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือตัวที่เป็นทีมงานของเขาอะนะคะ คุณก็ไปอ่านข้อมูลได้นะคะ แอดไม่ได้ไปเจาะลึกมากเนาะ แต่ว่าก็ดูเขาเปิดหน้าเปิดตาคนที่ทำงานก็ดูน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งอะนะคะ แล้วก็ในส่วนตัวเหรียญโทเค็นเขาเนี่ยเขาก็จะมีประมาณ หมื่น ล้านเหรียญนะคะ แล้วก็เขาจะแบ่งสัดส่วนการทำ Airdrop ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เราก็มาลองทำกันเนาะ Roadmap ในเว็บไซต์ก็มีแจ้งนะ ตัวนี้ตัว detail อาจจะไม่อธิบายมากนะคะ คุณก็ไป อ่านดูได้นะคะในตัวเว็บไซต์ของเหรียญเองนะคะ เพราะว่าในตัวที่เป็นโลตัว ตัว Telegram อะค่ะของ Community เขาเองอะมันจะมีเว็บไซต์ มันจะมีอ่าพอร์ตให้ไปเว็บไซต์ให้อยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว partner ของเขาอะนะคะ Investor Partner ก็มี เอ่อเยอะเหมือนกันพอสมควรนะคะ เหมือนเดิมนะคะ โดยอาจจะแปะลิงก์ทำกิจกรรมไว้ให้ใต้คลิปนะ พร้อมตัว Contract Address ของเหรียญนะคะ คุณกดลิงก์เข้ามานะ ก็มาเจอนั้นนี่เลยนะคะ ให้กด Start ได้เลยนะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ในส่วนตรงนี้เขาแบ่งเป็นสัดส่วนคะแนนนะคะ ก็ตาม detail เลยค่ะ แต่ว่าเราก็จะทำทุกข้อนะคะ ให้คุณกดที่ Join Airdrop ได้เลยนะคะ จากนั้นให้คุณไปจอยตัว carswap Channel นะคะ ให้กด Join นะคะ ถัดมานะคะ กลับมาที่หน้าเดิมนะ ให้คุณไปกด Car Join carswap Group นะคะ คุณก็กดจอยได้เลย เห็นไหมคะ ด้านบนมันจะมีลิงก์ให้คุณคลิกไปที่เว็บได้ด้วยนะ ถัดมาจะเป็นตัว follower เอ่อ follow ตัว Twitter นะคะ กดไปติดตามนะคะ ตัวเหรียญอ๋ออ่าใช่ค่ะ ตัว carswap เองนะคะ จากนั้นให้กด submit detail นะ กด submit detail แล้วนะคะ เขาจะให้คุณใส่ username Telegram นะคะ อย่าลืมใส่ at sign ข้างหน้าด้วยนะคะ จากนั้นก็จะเป็นตัว username ของ Twitter นะ ใส่ at sign ด้วยเหมือนกันนะคะ ห้ามลืมโดยเด็ดขาด ถัดมาจะให้ใส่กระเป๋า คุณเอาลิงก์ข้างล่างที่แอดแปะไว้ให้นะคะ มาใส่เลยนะ แอดใช้ Metamask นะคะ คุณก็ไปเพิ่มเหรียญนะคะ แล้วก็กด receive นะ จากนั้นก็กด copy นะคะ copy แล้วก็เอามาใส่ในตัวบอทเองนะคะ เห็นไหมคะ มันจะขึ้นว่าเมนูนะ ให้คุณกด I complete นะคะ ตรงนั้นนะ พอมาถึงขั้นตอนนี้นะคะ มันจะขึ้นว่า congratulation นะคะ เขาจะให้คุณไปพิมพ์คำว่า carswap ในกลุ่มแชทนะคะ ต้องพิมพ์ก่อนนะ พอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยค่อยกลับออกมานะคะ แล้วก็กดคำว่า static นะคะ static กดเข้ามาแล้วก็มันก็จะขึ้นหน้านี้เลยค่ะว่า congratulation นะคะ คุณได้ หกหมื่น แล้วนะ ตัวนี้นะคะจะใช้เวลารอเหรียญประมาณ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงนะคะ แต่ที่แอดเราก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ลิงก์ด้านบนของลูกศรนะคะ จะเป็นลิงก์เชิญเพื่อนนะคะ คุณสามารถเอาลิงก์ไปแนะนำเพื่อนได้นะ ดูเหมือนว่ามันจะแนะนำเพื่อนได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน cdx นะคะต่อคนนะคะ หลังจากรอประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เหรียญก็เข้ามานะคะ เข้ากระเป๋านะคะ อันนี้ก็คือไม่จำเป็นต้องเชิญเพื่อนนะคะ แต่ถ้าคุณแนะนำเพื่อน คุณก็จะได้เพิ่มอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน cdx นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านที่จะสะดวกทำนะคะ ตัวนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะทำแล้วก็ได้เหรียญเหมือนแอดนะคะ แอดไม่แน่ใจว่าหมดอายุเมื่อไหร่นะ เพราะแอดหาไม่เจอ เอาเป็นว่าเรารีบทำกันไปก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะยังแจกอยู่นะตอนนี้นะคะ ค่ะ แอดต้องขอขอบคุณทุกๆ Subscribe นะคะ ทั้งกดไลค์ ทั้งกดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ต่างๆนะคะ แฟนคลับทุกๆคนด้วยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะ วันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีค่ะ